สายพานแนวนอนอำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคามวันนี้กราบสวัสดีคุณสุนทรนะครับพี่สุนทรจังหวัดนครปฐมนะครับเลื่อยเสร็จแล้วนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับรางยาวหกเมตรนะครับตัวนี้ก็คือวันนี้คือเลื่อยทดสอบนะครับก่อนที่ทำการจัดส่งนะครับก็ปรากฏเป็นไงครับเรียบเนียนตรงสวยงามนะครับ ก็ การตั้งใบเลื่อยสำคัญมากเลยนะครับพี่นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าตั้งไม่ได้นะครับคือเลื่อยไม่ได้เลยนะครับแล้วการตั้งใบเลื่อยมันยุ่งยากซับซ้อนไหมไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยครับผมมีคลิปวิดีโอให้ดูไว้ไว้ให้แล้วหลายคลิปนะครับแล้วก็ส่งไปเป็นการส่วนตัวให้ดูอีกนะครับมันมีเคสกรณีลูกค้าจังหวัดอุดรเคสล่าสุดเนี่ยครับก็คือใบเลื่อยตัวนี้ครับรุ่นนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า ผมไปส่งเลื่อยให้ก็ test ทดสอบแล้วก็ปรากฏว่า เลื่อยได้นะครับแต่พอผมกลับมาถึงบ้านแล้วอีกวันหนึ่งแกเลื่อยนะครับปรากฏว่าแกเลื่อยไม้ไม่ได้นะครับซึ่งลูกค้าก็โทรมาบอกว่าเลื่อยไม้ไม่ได้เลื่อยมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งผมเครียดมากนะครับเครียดขนาดที่ว่าผมเตรียมเลื่อยอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะไปเปลี่ยนตัวนั้นให้ให้กับเขาเลยนะครับผมก็ยืนยันว่าพี่ตั้งใบถูกต้องไหมตั้งใบ ได้หรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าเขาตั้งใบได้นะครับลูกค้าผมก็ยืนยันว่าถ้าตั้งใบได้มันก็ต้องเลื่อยได้นะครับยังไงไม้ก็ต้องเลื่อยได้ครับก็ต้องตรงนะครับเพราะไม้ที่พี่แกเลื่อยส่งมาเนี่ยมันท่อนนิดมันนิดเดียวครับผม ก็ปรากฏว่าถ่ายวิดีโอคอลมาก็แนะนำกันสดเลยนะครับผ่านวิดีโอคอลก็ปรากฏว่าไงครับแกก็ตั้งไม่ได้อีกนะครับผมเองก็อืม ก็เครียดนะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงก็คือว่ากะว่าต้องขับรถจากเนี่ยครับจากไอ มหาสารคามไปที่อุดรเพื่อที่จะไปตั้งใบเลื่อยให้แกแล้วก็ถ้าตั้งไม่ได้ก็ต้องเอาเลื่อยตัวใหม่เปลี่ยนให้แกเลยนะครับ พอดีจบจังหวะก็คือว่าจะไปส่งเลื่อยที่จังหวัดไอที่หนองคายข้ามไปสปปลาวพอดีปรากฏว่าเป็นไงครับพอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ท่านเป็นอย่างมากนะครับที่ไลน์เข้ามาพอดีครับว่าอยู่อุดรพอดีจะ ขายเลื่อยต่อนะครับผมก็เลยทักไปว่าพี่เลื่อยที่ผมขายให้พี่ไปน่ะมันมีปัญหาอะไรไหมพี่แกบอกว่ามีปัญหาอะไรที่ว่าจะขายต่อเพราะว่าแกทำไม่ไหวแล้วแกแก่แล้วนะครับแกก็คือว่าน่าจะเลื่อยไม้ได้เยอะแล้วก็ เสร็จงานก็นะครับก็ขายเครื่องมือนะครับก็ปรากฏว่าผมก็เลยบอกพี่พี่ว่างไหมพี่สะดวกไหมเข้าไปดูเลื่อยผมหน่อยพอดีแกอยู่ใกล้ๆกันหมู่บ้านใกล้ๆเลยครับก็เคยก็คือผมก็จ้างพี่แกเลยพันหนึ่งเข้าไปตั้งใบเลื่อยให้เจ้าเคสนะฮะเคสลูกค้าอุดรนะครับก็คือเข้าไปดูดิว่ามันเป็นยังไงปรากฏว่าแกเข้าไปตั้งใบเลื่อยให้ปรากฏว่าเลื่อยไม้ได้เป็นปกตินะครับเป็นปกติโอ้โหซึ่งผมผมนี่โล่งอกมากนะครับแล้วก็หายปวดหัวเลยเพราะลูกค้าที่โทรมาโทรจิกมาไลน์มาหาผม แบบก็คือว่าคือจะเอาตอนนั้นอย่างนั้นเลยนะครับก็คือโอ้โหผมเครียดมากเลยครับ เคสลูกค้าอย่างนี้นี่ผมปวดหัวเลยครับอืมถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ลูกค้าต้องรับผิดชอบเองนะครับผมก็เลยต้องอ่า ก็นั่นแหละก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะให้พี่ท่านนั้นเข้าไปดำเนินการให้นะครับก็มีสินน้ำใจให้พี่เข้าไปก็โอนค่าใช้จ่ายให้พี่เข้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับคนที่พี่เขาพอเลื่อยไม้ได้เขาก็โล่งอกเลยครับแล้วก็เขาก็สบายใจครับผมก็ผมก็โล่งอกเลยครับเพราะผมทำเลื่อยมาเนี่ยผมบอกได้เลยถ้าเลื่อยผมเนี่ยมันเลื่อยไม่ได้ถ้ามีปัญหาเนี่ยให้โทรหาผมนะครับ อืมถ้าตั้งใบถูกต้องใบคมนะครับตั้งรางตรงนะครับยังไงก็เลื่อยไม้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ใบมีคุณภาพนะครับ แกก็ยืนยันว่าเลื่อยผมมีปัญหาผมก็ยืนยันว่าเลื่อยผมไม่มีปัญหาสรุปก็คือจบลงได้ดีครับก็คือการตั้งใบที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับก็ผมก็เลยเอาใบเลื่อยตัวนี้ตัวนี้ครับผมมาเทสทดสอบดูเลื่อยไม้นะครับ ให้พี่สุนทรดูนะก็ปรากฏว่าเลื่อยได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตอนเลื่อยจะสังเกตว่าผมก้มดูใบเลื่อยตลอดครับผมก้มดูเพื่ออะไรผมก้มดูว่าใบมันผิดปกติไหมนะครับว่ามันเดินตรงไหมใบมันตรงไหมมันปกของช้างหรือเปล่าหรือว่ามันมันขึ้นเป็นหลังเต่าหรือเปล่านั่นแหละครับการเลื่อยไม้ครั้งแรกนะรอบแรกที่เราเลื่อยนะครับหลังจากที่เราทำการตั้งใบนะถ้ามันผิดปกตินี่เรามาหาเลยครับว่ามันเราตั้งใบไม่ถูกหรือเปล่ารางไม่ตรงหรือเปล่า ใบไม่ตึงหรือเปล่านะครับ มาหาสาเหตุเลยนะครับซึ่งมันซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะครับอืม ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยครับเครื่องจักรผมมองมองดูนี่คือว่าผมขายเครื่องประเภทที่ว่าไม่กะว่าจะไม่ขายก็คือไม่ได้ขายอะไรเลยครับขายเครื่องแล้วอะไรคือแล้วไปนะครับไม่มีอะไรพังครับส่วนไหนที่ลูกปืนแตกลอกเสียอะไรพังเนี่ยก็คือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับไม่ต้องมาสั่งผมนะครับไม่มีนะครับมาซื้อเรื่อยไปแล้วต้องมาซ่อมทีเจ็ดพันแปดพันสามพันสี่พันกับผมไม่มีนะครับผมอย่างมูเล่เนี่ยผมรับประกันให้เลยหนึ่งปีนะถ้ามันแตกหักเสียหายอะไรเนี่ยผมดูแลให้นะครับแต่ถ้าเกิดลูกปืนแตกใบไม่คม ลอกพังอะไรเงี้ยซื้อเองนะลูกค้านะครับของไม่กี่บาทนะไม่ถึงพันนะครับ ของไม่กี่บาทหลักร้อยนะครับลูกค้าครับก็ต้อง กราบรบกวนลูกค้าเรียนให้ลูกค้าทราบเลยนะครับผมอย่างตัวนี้เป็นของพี่สุนทรจังหวัดนครปฐมนะครับก็ส่งล่าช้าเลยนะครับเพราะว่าติดฝนครับติดฝนแล้วก็ทีมงานก็ ขาดบ่อยลาบ่อยนะครับยิ่งช่วงออกพรรษานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับกิจกรรมนะครับงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับขึ้นบ้านใหม่ อืมก็เยอะแยะมากมายหลากหลายเรื่องราวนะครับก็ลูกน้องนี่สนุกลาเลยนะครับเพราะว่าคนต่างจังหวัดไม่ค่อยทำงานนะครับต้องเรียนตามตรงนะครับไม่ใช่ว่าจ้างเขาแพงแล้วก็จะทำงานให้เราทุกวันไม่ใช่นะครับเขาไม่สนใจนะครับคือเขาอยากทำเขาก็ทำเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าอะไรเขาทำนาครับข้าวก็มีกินอยู่แล้วไม่ต้องห่วง หวังว่าลูกค้าทุกท่านจะเข้าใจนะบางทีอาจจะส่งงาน late ช้าไปหน่อยนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันว่าได้ของแน่นอนนะครับก็กราบขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับผมทุกคอมเมนต์นะครับทุกไลค์นะครับเอ่อต้องกราบขออภัยถ้ากล่าววาจาอะไรที่ไม่สุภาพไม่เรียบร้อยหรือว่าฟังแล้วไม่เข้าหูก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็ก็ผมเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่เสแสร้งกันเนาะก็กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณลูกค้าจังหวัดนครปฐมพี่สุนทรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ